สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวจาก Financial Times นะครับว่าวงการการเมืองในเยอรมนีและอิตาลีกำลังเรียกร้องให้รัฐบาลของตนเองถอนทองคำสำรองบางส่วนออกจากสหรัฐอเมริกาและนำกลับมาไว้ในประเทศเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ทองคำที่มีมูลค่าตลาดรวมกันมากกว่า สองแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเบื้องหลังของการเรียกร้องครั้งนี้คือความไม่มั่นคงที่ทวีความรุนแรงขึ้นในระดับนานาชาติรวมถึงความตึงเครียดทางการเมืองภายในสหรัฐอเมริกาเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถกเถียงในปัจจุบันระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับธนาคารกลางสหรัฐที่ปฏิเสธที่จะลดอัตราดอกเบี้ยสำคัญตามที่ประธานาธิบดีคาดหวังซึ่งเป็นจุดสนใจของสาธารณชนมากยิ่งขึ้นฟาบิโอ เดมาซีอดีตสมาชิกสภายุโรปและสมาชิกปัจจุบันของพรรคร่วมซาร่าหรือว่าพรรคร่วมของเยอรมนีได้ให้สัมภาษณ์กับ Financial Times นะครับว่ามีเหตุผลสำคัญที่ควรนำทองคำสำรองกลับมายังยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เกิดความวุ่นวายเช่นนี้ตามข้อมูลของ World Gold Council เยอรมนีและอิตาลีอยู่ในอันดับที่สองและสามของโลกในแง่ของปริมาณทองคำสำรองโดยอยู่หลังสหรัฐอเมริกา เยอรมนีมีทองคำสำรอง สามพันสามร้อย ตันขณะที่อิตาลีนั้นมีประมาณ สองพันสี่ร้อย ตันแม้จะมีจำนวนมากเช่นนี้ทองคำแท่งมากกว่าหนึ่งในสามของทั้งสองประเทศยังคงถูกเก็บรักษาไว้ที่ธนาคารกลางสหรัฐในนครนิวยอร์กปีเตอร์กาไวเซอร์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเยอรมนีจากพรรคคริสเตียนสังคมให้สัมภาษณ์กับ Financial Times โดยชี้ว่าธนาคารกลางเยอรมนีไม่ควรยอมแพ้ในเรื่องของความปลอดภัยของทองคำสำรองของรัฐความคิดเห็นของเขาได้เวลาแล้วที่ต้องถามว่าการเก็บทองคำไว้ต่างประเทศยังเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดจริงหรือไม่ คำตอบนั้นชัดเจนมากกาไวเลอร์บอกว่าโดยบ่งชี้ถึงความจำเป็นในการย้ายทองคำออกมาจากสหรัฐอเมริกาและกลับมาไว้ในประเทศของตัวเอง ประธานสมาคมผู้เสียภาษียุโรปไมเคิลยาเกอร์ได้แสดงท่าทีในทำนองเดียวกันว่าเรากังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นกำลังบ่อนทำลายความเป็นอิสระของธนาคารกลางสหรัฐไมเคิลยาเกอร์นั้นเน้นย้ำนะครับว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ธนาคารกลางของประเทศในยุโรปต้องมีการควบคุมสำรองเงินทุนของตนเองอย่างเต็มที่และไม่ถูกจำกัดในทุกช่วงเวลา เขายืนยันนะครับว่าองค์กรของเขาได้ส่งหนังสือไปยังกระทรวงการคลังและธนาคารกลางของเยอรมนีรวมถึงของอิตาลีเพื่อขอให้พิจารณาการพึ่งพาธนาคารกลางสหรัฐที่มีอยู่ในปัจจุบันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการพึ่งพาให้น้อยลงโครงการนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เมื่อปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนังสือพิมพ์เยอรมนีอย่างหนังสือพิมพ์บิลนั้นก็รายงานนะครับว่าสมาคมผู้เสียภาษียุโรปและนักการเมืองหลายคนจากพรรคคริสเตียนประชาธิปไตยและคริสเตียนสังคมหรือว่า ซี ดี ยู และก็ ซี เอส ยู ได้เรียกร้องให้รีบนำทองคำสำรองบางส่วนที่เก็บไว้ในสหรัฐอเมริกากลับมายังเยอรมนีหรือว่ามีการดำเนินการในการเก็บเอาไว้ที่ธนาคารกลางของยุโรปตามที่ทางด้านยาเกอร์กล่าวไว้ในเวลานั้นทองคำสำรองของเยอรมนีอาจกลายเป็นเป้าสนใจของฝ่ายบริหารสหรัฐในอนาคตซึ่งยิ่งทำให้เกิดความกังวลเพิ่มขึ้นในวงการการเมือง ในขณะที่โลกเผชิญกับความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคำถามเกี่ยวกับความมั่นคงอธิปไตยและการควบคุมทรัพยากรยุทธศาสตร์กำลังกลายเป็นประเด็นสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆและทองคำในฐานะเครื่องรับประกันความมั่นคงนิรันดร์ก็กลับมาเป็นหัวข้อสำคัญในวงสนทนาของสหภาพยุโรปอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate นะครับในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้